สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะดิชาสิพามาชมธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนาตาเฮานะคะ มื้อนี้พามาทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็พามาเบิ่งกองฟางเห็นบ่คะกองฟางสมัยเก่าเฮาที่ยังคงมีอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้เขาใส่รถเกี่ยวแล้วก็ใส่รถอัดฟางเนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่นะคะ ของคุณยายนะคะ เพิ่นก็จงเอาไว้นะคะ เพิ่นสิเอาขึ้นเสาเอาตั้งไว้แบบนี้นะคะ เก็บฟางแบบนี้ก็เป็นแบบวิธีการเดิมๆของเฮานะคะ คือเอาไม้มาสักไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาฟางโยนขึ้นไปแน่นๆนะคะ เพิ่นบอกว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีเก็บฟางที่มีมาแต่ในอดีตนะคะ ซึ่งคุณยายบอกว่าวิธีนี้ของคุณยายก็ดีคือกันนะคะน้อยนะคะที่มันสิเน่า มันสิน้ำมันสิไหลผ่านลงไป เพิ่นว่ามันเน่าน้อย ถึงเน่ามันก็สิสามารถมีเห็ดฟางออกมาให้เพิ่นเก็บกินได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ โดยที่ว่าบ่ต้องไปสร้างโรงเรือนหรือโรงเหล้าอิหยังต่างๆ ให้มันเสียเงินเสียทองเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเฮาก็ไปดึงหอบเอาฟางนี่มาให้วัวให้ควายนะคะ นี่ค่ะมื้อนี้ก็มายืนอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนามายืนอยู่ใต้ต้นบักพร้าวนะคะ ต้นบักพร้าวเป็นบรรยากาศทิวท้องไร่ท้องนาของเฮานะคะ ทิวทัศน์ในทุ่งท้องทุ่งนะคะ นี่นะคะนิชากะเอาบรรยากาศท้องทุ่งไร่นาตาเฮานะคะ มาให้เบิ่งนะคะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศมายามเย็นๆนะคะ มาอยู่ใต้ฮ่มบักพร้าวมาเก็บบักพร้าวหาวนะคะ ซึ่งสิเอาไปทำแกงกะทิโดยที่บ่ต้องใส่กะทิกระป๋องนะคะ นี่นะคะดิชากะพามาเบิ่งกองฟางนี่นะคะ เป็นกองฟางที่เฮาบ่ต้องไปจ้างรถอัดให้เสียเงินเดี๋ยวนี้ก้อนละตั้งเกือบยี่สิบสามสิบบาททีเดียวนะคะ แพงแฮงกะขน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 มาด้วยตัวเองนะคะ ขนมาแล้วก็เอามากองกองกองเอาไว้นะคะก็มีส่วนเสียอยู่แต่มันบ่หลายคุณยายบอกว่ากองฟางแบบนี้ล่ะค่ะแต่กี้เฮาก็มานั่งเล่นนั่งหัวบังเงากองฟางอิหยังกินข้าวเลาะกองฟางอิหยังนั่งเว้ากันเลาะกองฟางนี่ล่ะค่ะ คือกองฟางที่ในอดีตนะคะคุณยายก็ยังคงเอารักษาเอาไว้นะคะนี่นะคะนี่นะนิชาก็พามาเบิงนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่มีกองฟางมีธงเขานะคะ มีวิวทิวทัศน์แบบชนบทบ้านเฮาวิถีบ้านๆของเฮานะคะก็สิมีมุมนี้อยู่นะคะ แต่ก็บ่ได้เห็นหลายนะคะ ค่อนข้างเห็นน้อยมุมนี้พอเดี๋ยวนี้นะคะก็เจริญไปมากแล้วเนาะทุกคนก็สิเอาแบบสะดวกสบายนะคะนิชาก็มาอยู่ในมุมของต้นบักพร้าวนะคะ <laughs> มาเบิ่งนะคะบ่เป็นปีบักพร้าวนะคะก็มาอยู่ในไก่ต้นบักพร้าวเพราะว่ามีบักพร้าวแก่บักพร้าวหาวนะคะ ที่มันร่วงลงมาก็สิเก็บเอาไว้เอาไปเฮ็ดกะทิคือถ้าเฮายังบ่ทันสับทันหยังมันก็สิใช้ประโยชน์ได้อยู่นะคะ เอาไปเฮ็ดแกงกะทิเอาไปเฮ็ดของหวานเอาไปเฮ็ดขนมอิหยังได้เบิดเลยค่ะ นี่นะคะ ดิชาก็พามาชมบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศคลาสสิกนะคะ มีกองฟาง มีทุ่งนา มีต้นบักพร้าว คือตั้งแต่เฮาวาดรูปในสมัยอดีตจำได้บ่คะนี่เห็นบ่ล่ะก็ได้บักพร้าวมาแล้วนี่เห็นบ่คะก็ได้บักพร้าวมาแล้วก็ไปเก็บบักพร้าวมาให้เบิ่งแล้วได้ดิบักพร้าวมันโลนน่ะค่ะต้นมันสูงแฮงต้นมันอยู่สูงๆมันโลนเองเบิ่งติล่ะนี่ สูงอีหลีขึ้นเอาก็บ่ได้นะคะ สูงขนาดนี้ไม้สาวตอยก็บ่ได้เพราะว่าสูงแฮงนะคะ นี่มีอยู่สองต้นคู่กันนะคะ อยู่บ้านยายนะคะเฮาก็มาเก็บบักพร้าวเก็บเอาไปไว้ท่าทำขนมประกอบอาหารเอาไปแกงกะทิแกงหยังได้เบิดแกงขี้เหล็กแกงไทยต่างๆก็ได้เบิดนะคะ แกงลาวก็ได้แกงไทยก็